กราบสวัสดีนะครับ FC แฟนเพจน้องอ้วนลอยฟ้าทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้นิยมชมชอบ นักสะสมนิยมพระเครื่องทั่วโลกเลยนะครับผม วันนี้นะครับผมได้ถือว่าวันนี้ คือวันที่สุดยอดสำหรับผมมากๆนะครับ เนื่องจากว่า ผมนะครับได้มีโอกาสได้นำพระองค์นี้นะครับ มาให้เพื่อนๆได้ศึกษาไปพร้อมเพรียงกันนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาส นำออกมา สอนเคล็ดลับวิธีการดูพระง่ายๆสไตล์อ้วนลอยฟ้านะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ในรูปแบบฉบับของผมเองนะครับ ตามสไตล์ผมนะครับ ก็ เป็นพระ ปิดตาภาคตะวันออก และเป็นเบอร์หนึ่งของภาคตะวันออกตลอดกาลครับผมองค์นี้เลยครับ นี่ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วแห่งวัดเครือวัลย์พิมพ์ใหญ่หลังแบบครับผม สุดยอดนะครับองค์นี้ นะครับ องค์นี้ ที่เขาบอกว่าเนื้อกะลานะครับ เนื้อกะลาคืออะไรก็เนื้อกะลาคืออย่างนี้เลยครับ อย่างนี้เลยนะครับ จะเน้นย้ำนะคืออย่างนี้นะครับ ก็ เนื้อกะลาก็คือเป็นพระที่มีเนื้อหาจัดจ้านนะครับ แล้วก็มี เนื้อหา เหมือนกะลานะครับ อันนี้เป็นเนื้อนิยมโซน A นะครับ แล้วก็เป็นพระที่ ดูแล้วก็ ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่าย เนื่องจากว่าเป็นพระที่มีการลงรักลงทองไว้แต่โบราณโบราณ พิมพ์ใหญ่หลังแบบนั้นนะครับ มีการซื้อขายสับเปลี่ยนหมุนเวียนในวงการพระนะครับ ผม คิดว่าหลัก10องค์นะครับ ไม่น่าจะเกิน20องค์นะครับ ที่ผมเห็นมีรูปก็ตามแต่อยู่หนังสือพระ หรือว่าเป็นพระที่ผ่านลูกตากระตาผม หรือว่าอะไรก็ตามแต่ในวงการพระ ผมว่าไม่น่าจะเกิน20องค์ ก็ถือได้ว่าหายากมากๆเลยใช่ไหมครับ ยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรอีก วันนี้ผมได้มีโอกาสเนี่ยก็เลยจึงนำพระองค์นี้เนี่ย ให้มา ได้ศึกษาพร้อมเพรียงกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้พระนะครับ องค์นี้นะครับเห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่าพระเนี่ยมีความค่อนข้างที่จะล่ำนะครับ เห็นไหมครับล่ำเลย แล้วก็ดูแขนเนี่ยวงแขนเนี่ยด้านแขนเนี่ยจะเหมือนกับคนเล่นกล้ามนะครับทำแบบตรงเนี้ยจะป่องๆ ข้างๆเนี่ยจะ slope ลงไป ด้านซ้ายก็เช่นกันนะครับ ก็จะ slope ลงไป ด้านนี้ก็จะป่องๆเลย นะครับ และส่วนตรงนี้ที่ท่านเห็นเนี่ย ด้านข้างที่ท่านเห็นเนี่ย พวกนี้โดยส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะมีการ ลงรัก ลงทอง นะครับ ที่ลงรักลงทองเนี่ยคือพระเนี่ย เข้าใจว่าน่าจะจุ่มรักจุ่มทองลงทองไว้ตั้งแต่โบราณ แล้วก็ผ่านการใช้มาทำให้รักล่อนหลุดไปตามกาลเวลา แต่ก็ยังคงความเป็น รักทองอยู่ เพราะว่ารักทองพวกนี้นะครับ มันจะรัดอยู่ที่ตัวเนื้อพระทำให้ตรงไหนก็ตามที่มีความเป็นส่วนต่ำ กว่าองค์พระ รักทองนั้นนะครับ ก็จะเข้าไปรัดไปเกาะ ก็ยังไม่ทำให้หลุด เนื่องจากว่าตรงไหนที่สามารถที่จะสัมผัสผิว ของร่างกายของคนได้เนี่ย ตรงนั้นก็จะหลุด ก่อนล่อนออกไปนะครับ ตามกาลเวลานั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่า พระเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนกับคนเล่นกล้ามเลยนะครับ และพระเนี่ยถ้าดูอ่ะด้านหลังเนี่ยแผงหลังเนี่ยเหมือนกับเป็นการที่ แกะองค์ด้านหน้ามา แล้วก็นำมาแปะกับแผงหลังไว้นะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ คล้ายๆนะครับ ด้านข้างเนี่ยก็คีบด้านข้างเนี่ยจะไม่ค่อยหนานะครับ ก็จะมีส่วนที่บาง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 ไม่ได้หนาแบบ พระหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ ไม่ได้หนาอย่างนั้นนะครับ เป็นปิดตาที่ ไม่ได้หนาขนาดนั้น แต่มีความบางแล้วก็มีความหนุกนุ่มในตัวเองนะ เห็นไหมครับ เห็นไหม อันนี้ก็มาดูด้านล่างกันนะครับ ด้านล่างเนี่ยเห็นไหม ด้านล่างเห็นไหมครับ พระเนี่ยมีลักษณ์ อยู่ที่องค์พระเนี่ย ทำให้ เราเนี่ยเวลาส่องพระไปแล้วเนี่ย ถ้าเป็นนักเล่นเครื่องรางหรือว่าพวกที่ เล่นเครื่องรางของขลังเนี่ยพวกที่มีการลงรักอย่างเช่นตะกรุด หรือว่าอะไรก็ตามแต่เบี้ยแก้อย่างเงี้ยที่มีการลงรักเนี่ย นักเล่นตะกรุดทุกท่านเมื่อเห็นพระสไตล์อย่างเงี้ยก็จะดูแล้วก็จะเข้าใจง่ายก็จะบอกโอ้โหอันนี้มันจริงดูง่ายเข้าใจง่ายเพราะว่าคนที่อ่านลักออกก็สามารถที่จะ บ่งบอกอายุพระนั้นๆได้ พระลงรักจึงมีเสน่ห์แล้วก็ จึงมีใจความสำคัญมากกว่าพระที่ไม่ได้ลงรักนั่นเองนะครับ อันนี้ด้านหลังหลังแบบคืออะไรอันเนี้ยหลังแบบเห็นไหมครับ เนี่ยหลังแบบ เห็นไหมนี่ก็ขาขึ้นไปขาพับขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม เนี่ยแหละเนี่ยคือหลังแบบองค์เนี้ยติดตื้นนิดนึงแต่ถามว่ามีผลไหมก็ไม่ได้มีผลอะไรเนื่องจากว่าพระองค์เนี้ยค่อนข้างที่จะลึกและก็เดิมไม่มีการเซาะแงะแกะเกาใดๆทั้งสิ้นเนื่องจากว่าเป็นพระที่มีความคมชัดแล้วก็ยังมีความสวยงามอยู่นะครับ แต่เห็นได้ว่าจากตรงนี้นะครับ พระที่บอกหลวงพ่อแก้วพระปิดตา นะครับนั่ง ไขว้ขา ขวาทับซ้ายขวาทับซ้ายคืออะไรก็คือขาขวาข้างนี้พาดขึ้นมาทับขาซ้ายด้านล่างขาซ้ายอยู่ด้านล่างขาขวาอยู่ด้านบน ตรงนี้ด้านล่างที่ท่านเห็นเนี่ย ก็จะมีกำไลข้อเท้านะครับเห็นไหมตรงนี้เดี๋ยวผมจะซูมขึ้นมานะครับตรงนี้เป็นกำไลข้อเท้า ตรงนี้ ก็จะ มีการมีส่วนเว้าของเนื้อหาของพระเนี่ย ตรงข้อศอกเนี่ยด้านล่างเนี่ย ศอกขวาเนี่ย ศอกขวามือเราเนี่ยหรือว่าซ้ายมือพระเนี่ยจะอยู่สูงกว่าศอกซ้าย นะครับเหมือนกับอย่างเงี้ยอยู่ลงมาศอกขวามือขวาเนี่ยมือซ้ายเนี่ยก็จะสูงอย่างเงี้ยก็จะสูงกว่า ก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะครับของพระ ปิดตาของหลวงพ่อแก้ว หลวงพ่อแก้วนะครับพระหลวงพ่อแก้วเนี้ยยังมีคุณวิเศษเขาบอกว่า คุณวิเศษนี้คืออะไร คุณวิเศษคือพระหลวงพ่อแก้วเนี่ย ได้การยอมรับและขนานนามว่าเป็นพระที่มีพุทธคุณ ทางด้านเมตตาสูงมากๆในแผ่นดินสยามเลยตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบันนี้ทำให้มีการเช่าหา หรือว่าทำให้มีการ เล่นหากันมาตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน ผู้ที่ มีกำลังทรัพย์ก็อยากจะใฝ่ฟ้าหาหลวงพ่อแก้วมาติดตัว คำว่ามหาเสน่ห์ มาจากไหนหลวงพ่อแก้วเนี่ยเขาบอกว่าเป็นว่านทั้ง108เป็นมวลสารว่านทั้ง108นำมาผสมผสานกัน หนึ่งในนั้นเป็นว่านพวกว่านเสาหลงลากลัก แล้วก็เอานำไปจุ่มลักอีก แล้วก็มีไม้ไก่กุก บางคนบอกว่าไม้ไก่กุกเนี่ยคืออะไร นะครับ คำว่าไม้ไก่กุกเนี่ยก็คือมีส่วนผสมของไม้ไก่กุกไม้ไก่กุกเนี่ยเป็นไม้นะครับที่อยู่ในป่า ไก่ป่าเนี่ย ก็ออกหาอาหารก็บินไปบินมาเมื่อไก่เนี่ยเหมือนกับเป็น เจ้าเล่ห์เพทุบายเพื่อที่เป็นการที่จะหลอกตัวเมีย นะครับเข้ามาหาตัวเอง ก็เลยออกอุบายว่า ไปจิกอาหารตรงไม้เนี่ยจิกซ้ำๆไปซ้ำมาแล้วก็เกิดเสียงดังจึ๊ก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 กุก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 อย่างเงี้ยอยู่ในป่า ไม้นั้นนะครับก็ถูกเมื่อถูกจิกก็มีเกิดเสียง เมื่อไก่ตัวเมียเห็นเนี่ยคิดว่าตรงเนี้ยเนี่ยมีอาหาร ก็เลยเป็นอุปเท ทำให้ไก่ตัวเมียเนี่ยเข้ามาหาตัวผู้ นะครับ ก็เขาเลยนำไม้ตรงนี้เขาเรียกว่าไม้ทางนี้คือไม้เปรียบเสมือนด้านความเมตตามหานิยมคือตัวผู้เรียกตัวเมีย เข้ามาหานะครับไม้นี้เองนะครับก็เลยนำมามีในส่วนผสมของพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ บางองค์นะครับโบราณโบราณที่ผมเห็นเนี่ยบางองค์เนี่ยมีไม้อยู่ด้านหลังเลยด้านหลังพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเลยผมเจอนะพวกพิมพ์ปั้นเนี่ยเจอนะครับ เคยซื้อพิมพ์ปั้นในองค์หนึ่งแบบโอ้โหปึ๊กเลย มีไม้พันสายสิญจน์อยู่ ที่องค์พระเลย นะครับไม่ใช่เป็นไม้หวายนะไม้นั้นคือไม้ไก่กุกนะครับ เป็นไม้ที่เกี่ยวกับด้านเมตตามหาเสน่ห์นั่นเองนะครับผมอย่างที่ผมบอกนะครับว่าคือหลวงพ่อแก้วนอกจาก เป็นพระที่มีมหาเสน่ห์แล้วเนี่ย ยังคงความอลังการไม่ว่าจะเป็นด้านพุทธศิลป์หรือว่าด้านค่านิยม ที่เป็นเบอร์หนึ่งตลอดกาลของภาคตะวันออกจัดได้ว่าเป็นพระที่มีราคาแพงแสนแพงแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่า เป็นพระที่ค่อนข้างที่จะหายากมากๆตั้งแต่อดีตในปัจจุบัน ผมเนี่ยได้มีโอกาสนะครับถามไม่ว่าจะเป็นท่านนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยป๋าพยัคฆ์คำพันธ์หรือ พี่ที่สนิทสนมกันนะครับพี่นิวเมืองชน ก็ได้มีการ แลกเปลี่ยนความรู้หรือว่าผมได้ไปสอบถามความรู้พี่เขาพี่เขาก็บอกได้สอบถามความรู้ของป๋าป๋าก็บอกแล้วก็อาจารย์ผมอีกคนหนึ่งที่สถิตราชบุรีและอีกคนหนึ่งก็เป็นพี่อั้นพานิคม ที่ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมานี้คือทุกคน ล้วนแต่ เก่ง และมีความสามารถโดยเฉพาะดูตาเดียวจบแล้วก็ซื้อพระซื้อขายพระในราคาที่แพงๆอย่างเช่นพระชุดนี้คือพระปิดตายอดนิยม หลวงพ่อแก้วแห่งวัดเครือวัลย์ หลายๆท่านที่ผมพูดมานี้คือถือว่าเป็นบุคลากรแถวหน้าของวงการพระเครื่อง ที่สามารถที่จะอ่านออกและบอกได้และชัดเจนตัวจริงเสียงจริงผมยกย่องนะครับ ให้บุคคลที่ผมได้เอ่ยขึ้นมานี้นะครับถือว่าเป็นบุคลากรแถวหน้าของวงการพระเครื่องที่มีความรู้มีความสามารถนะครับ ว่าเขาเก่งจริงๆนะครับพระหลวงพ่อแก้วนะครับกว่าจะมาเป็นแต่ละองค์แต่ละองค์บางคนเนี่ยบอกมีราคามีมูลค่าเป็นร้อยร้อยล้านอันนี้คือเรื่องจริงนะครับบางครั้งไอ้ที่บอกเป็นร้อยล้านมันคือบางครั้งไปอยู่กับคนที่เขามีตังค์มากอ่ะเขาไม่ขายจะ100 ล้าน200 ล้านเขาก็ไม่ขายเขาเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาจะขายไปแล้วเนี่ยจะเอาเงินไปทำอะไรนี่อันนี้คือเรื่องจริงนะครับตลอดเวลาที่ผมเล่นพระเนี่ยผมได้มีการที่ได้คุยกับป๋าพยัคฆ์คำพันธ์ เขาบอกอ้วนอย่าว่าแต่ความเป็นสิริมงคลของตัวเองเลยแค่ได้พบเห็นเนี่ยแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยก็ยากเข้าไปแล้ว ถือได้ว่า ในการพบเห็นแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ย ก็บังเกิด แด่ความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเองแล้วที่ได้พบเห็นพระหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์โอ้โห ผมได้ฟังดังนั้นนะผมขนลุกเลยนะครับ และทุกครั้งเมื่อผมมีโอกาสเนี่ยผมก็จะเก็บเกี่ยว สิ่งต่างๆมากมายที่ได้รู้จากผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นป๋าพยัคฆ์คำพันธ์พี่นิวเมืองชนพี่อันพันธิคมอาจารย์สถิตราชบุรีนะครับก็ เนี่ยผมก็เก็บเกี่ยวความรู้ก็มาบอกต่อเพื่อนๆนะครับผมบอกได้เลยนะครับ สมัยก่อนอดีตเลยนะเขาบอกย้อนลงไป40 ปี50 ปีที่แล้วเนี่ย วัดระฆัง2 องค์พิมพ์ใหญ่เนี่ย กับหลวงพ่อแก้ว1 องค์เนี่ย ถึงจะแลกกันได้นะครับในอดีตนะครับ ความหายากนะผมก็เชื่อว่าที่บอกว่าแลกกันได้นี่เพราะว่า ในความหายากเนี่ย ถ้าเป็นพระวัดระฆังเนี่ยยังพอจะหาได้อยู่โดยเฉพาะพิมพ์ใหญ่นี่เมื่อสัก 40-50 ปีที่แล้วแต่ปัจจุบันนี้ก็หายากแล้วแต่หลวงพ่อแก้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าผมเกิดมาเนี่ยก็ได้เห็นแต่ในหนังสือเนี่ย ไม่น่าจะเกิน20 องค์ เห็นผ่านตาเนี่ยไม่เกิน5 องค์พิมพ์ใหญ่5 6 7 องค์ไม่เกินเนี่ย ก็ถือว่าน้อยมากๆแต่เห็นในหนังสือเนี่ยราวๆ 15-20 องค์ไม่เกินนี้นะครับ แล้วก็หมุนปรับเปลี่ยนหมุนเวียนโดยเฉพาะพิมพ์ใหญ่นะไม่เกิน20 องค์แน่นอนนอกจาก ความที่เป็น อมตะ ของพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์แล้วนะครับ พุทธคุณ ดีนอกและดีในเนี่ยคือดีมาตั้งแต่มวลสาร เม็ดรักที่ท่านเห็นเนี่ยที่อยู่ในองค์พระเนี่ย โบราณเนี่ยตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบันเนี่ย ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยบอกว่าเม็ดรักอันนี้นะครับเป็นเม็ดรักที่ เป็นการลงรักและถูกลอกมาจากพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ ที่มีการลงรักลงทองไว้ แล้วก็หลวงพ่อแก้วเนี่ยได้นำมาอยู่ในส่วนผสมท่านจะเห็นนะครับว่าจะเป็นเม็ดรักก้อนๆเนี่ยที่อยู่ติดกับ พระหรือว่าอยู่ในฝังอยู่ในเนื้อนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ รักที่นำมาจุ่มเนี่ยจะเป็นรักออกโซนแบบ เขาเรียกว่าออกแบบน้ำตาล นะครับ รักอันนี้นะครับเป็นรักที่มาจากเมืองจีนนะครับใส่ปี๊บมานะครับซึ่งในประเทศไทยเนี่ยไม่มีรักสีนี้แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะทำได้เป็นรักที่มาจากเมืองจีน แล้วก็นำมาหลอมละลายใหม่แล้วก็มีการมาหุงเขาเรียกมาหุงนะครับ ก็จะมีเศษหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่ใน เนื้อของน้ำรักนะครับแล้วก็นำมาจุ่มกับพระ ปิดตาของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์เพื่อเป็นการถนอมเนื้อพระหรือว่าเป็นการ บางคนบ้างบางตำราบอกว่าเป็นการถนอมเนื้อพระบ้างบางคนบอกว่าเป็น มนต์เสน่ห์และก็เป็นมหาเสน่ห์เนื่องจากว่าเป็นพระเนื้อผงคุกรักและก็จุ่มรัก โอ้โห คือทุกอย่างเกี่ยวกับความรักหมดเลยเหมือนกับ มันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆนะครับมันสุดยอดตั้งแต่การนำไม้ไก่กุกนะครับที่หลวงพ่อแก้วเนี่ยท่านได้เคยได้ไปธุดงค์นะครับตามสถานที่ต่างๆนะครับเข้าไปเจอกับไม้ไก่กุก ในตามป่าเขาลำเนาไพรนะครับถือว่าเป็นมหาเสน่ห์อย่างยิ่ง โอ้โห คืออย่างที่ผมบอกนะครับท่านที่รับชมอยู่เนี่ยจะบอกได้ว่า หลวงพ่อแก้วนะครับ พระเนี่ยใจความสำคัญเนี่ยคือต้องดูที่พิมพ์ทรงเป็นหลัก พิมพ์ทรงจะบอกเลยว่าพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ขนาดท่านอย่าดูพระและก็ไม่ได้จดจำขนาดไม่ได้มีความที่จะเห็นของแท้หรือว่าอะไรเนี่ยผมนำสององค์นี้มาให้ท่านได้เทียบเคียงเห็นไหมครับ จะเห็นได้เลยว่าขนาดแตกต่างกันองค์เนี้ยเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์เล็กกดหลังแบบองค์เนี้ยเป็นพิมพ์เล็กนะครับแต่ไม่ใช่เป็นพิมพ์กดหลังแบบพิมพ์เล็กองค์เนี้ยเป็นพิมพ์เล็กคล้ายพิมพ์ตะกัวแต่องค์เนี้ยพิมพ์เล็กเนี้ยเขาเรียกพิมพ์กดหลังแบบพิมพ์กดหลังแบบคืออะไรก็คืออย่างนี้ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ชัดๆนะครับว่าเป็นพิมพ์กดหลังแบบด้วย คือพิมพ์อย่างนี้นะครับแล้วก็นำอย่างเงี้ยพิมพ์อย่างเงี้ยเนี่ยพิมพ์เล็กกดหลังแบบเนี่ย มาประกบด้านหลังอย่างนี้ นะครับเห็นไหมครับเห็นไหมนี่ประกบอย่างนี้เลย นะครับ และพระเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเนื้อละเอียดและก็หนุกนุ่มมากๆเนื้อละเอียดเกิดจากอะไรผมได้มีโอกาสถามป๋าพยัคฆ์คำพันธ์นะครับ ป๋าบอกว่าเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้พลิกมากลับตรงนี้ได้เห็นได้ว่าขาเนี่ยมันจะพาดไปคนละฝั่งเห็นไหม คือ ถ้าเผื่อว่าดูตรงเนี้ยจะเห็นได้เลยว่าถ้าอยู่ในหลังแบบเนี่ยก็คือขวาขาขวาทับขาซ้ายเห็นไหมขาซ้ายอยู่ด้านล่าง ขาขวาอยู่ด้านบนเห็นไหมครับ เหมือนกัน ได้มีโอกาสได้ถามป๋าพยัคฆ์คำพันธ์ที่ผมบอกว่า ท่านก็บอกว่าอันนี้เขาเรียกว่าสำเร็จสูตรผงคุกลัก คือจะเป็นเนื้อที่ละเอียดคล้ายๆหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงและเป็นเนื้อสไตล์เดียวกันแทบทั้งหมด วัดทอง ก็เป็นนะครับหลวงพ่อทับวัดทองที่เป็นเนื้อผงคุกลักก็เป็น หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังที่เป็นเนื้อผงคุกลักก็เป็นนะครับ ถือได้ว่าเป็นสุดยอดจริงๆนะครับ และเมื่อมีโอกาสนะอยากให้เพื่อนๆเนี่ยไม่อยากให้เพื่อนๆได้เล่นพระตามแต่หนังสือ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้เล่นพระตามความเข้าใจของตัวเองแล้วก็เล่นพระเนี่ย ให้ดูจากของแท้บ่อยๆ แล้วก็เห็นของแท้บ่อยๆของแท้ เกิดขึ้นจากอะไรเราสามารถหยิบจับด้วยมือได้ดูด้วยตาได้ดมด้วยจมูกได้แต่ถ้าเผื่อว่าไปดูพระในหนังสืออย่างเดียวเราไม่สามารถหยิบจับ หรือว่ารู้ขนาดหรือว่าจดจำอะไรต่างๆเกี่ยวกับพระเครื่องได้เลย แต่ละองค์นะครับองค์นี้ มูลค่าหลัก10 ล้านหลายๆ10 ล้านนะครับองค์นี้ก็หลายๆ10 ล้านนะบางคนตีเป็น100 ล้านเลยนะครับเป็น100 ล้านนะบางองค์นะที่สวยๆแบบ100 100 200เลยบางคนตีอย่างนั้นนะครับ องค์นี้ก็หลักล้านนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพไหนก็ตามแต่ถ้ามีพิมพ์ทรงและเป็นพระพิมพ์เป็นพระพิมพ์นะครับเน้นย้ำนะไม่ใช่เป็นพระพิมพ์ปั้นนะ พระพิมพ์นะสตาร์ทได้ตั้งแต่5 ล้านขึ้นไปในความที่ไม่สวยแต่ถ้าสวยๆหลัก10 ล้านมีผมสนใจและรับเช่าเพื่อนๆจากทางบ้านนะครับ ถ้าเผื่อว่ามีพระผมสนใจรับเช่านะครับ วันนี้น้องอ้วนลอยฟ้านะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ FC แฟนเพจนะครับที่เข้ามาติดตามน้องอ้วนลอยฟ้า กันทุกๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ส่วนตัวผมน้องอ้วนลอยฟ้าคุณพระคุ้มครองนะครับแล้วก็ เพจนะครับร้านคุณพระคุ้มครองบายอ้วนลอยฟ้านะครับ แล้วก็ TikTok นะครับแล้วก็ IG นะครับ ก็ YouTube ด้วยก็อยากให้เพื่อนๆเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอนี้นะครับให้เพื่อนๆเข้าไปติดตามนะครับทั้ง5ช่องทางที่ผมได้ขึ้นหน้าจอนี้นะครับเข้าไปติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดทุกการติดต่อ ระหว่างเพื่อนๆกับผมนะครับผม ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับถ้าเผื่อท่านใดมีพระเครื่อง นะครับ สนใจจะให้ผมเช่าบูชาผมมีให้ 20% นะครับสำหรับค่านำพานะครับไม่ต้องดูพระเป็นไม่ต้องเล่นพระเป็นครับ ก็สามารถที่จะหา ค่าใช้จ่ายได้นะครับก็ฝากเพื่อนๆ นะครับแฟนเพจและก็ FC ทุกท่านนะครับก็คนไหนที่สนใจที่อยากจะให้ผมเช่าหาก็สามารถส่งรูปภาพพระมาพร้อมราคาพร้อมเบอร์โทรศัพท์มาได้เลยนะครับที่เพจด้านล่างนี้นะครับลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับก่อนจากกันนะครับ ก็ขออำนาจบารมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของ หลวงพ่อแก้วแห่งวัดเครือวัลย์นะครับ แล้วก็พระคาถา หลวงพ่อแก้วแห่งวัดเครือวัลย์นะครับ ว่าด้วยว่านะครับ อิติปารามิตาติงสานะครับ อิติสัพพยมาคตานะครับ อิติโพธิมนุปโต อิติปิโสจเตนะโมนะครับ เพื่อนๆลองท่องนะครับวันละ3จบนะครับ แล้วก็จะพบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ คิดหวังสิ่งใดนะครับ ก็ขอให้สมดังความปรารถนานะครับ เจอแต่คนดีมีแต่คนรัก มีแต่คนเมตตากันทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ผมขอบพระคุณนะครับ ทุก FC ทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกันติดตามแฟนน้องอ้วนลอยฟ้าครับผม